โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการ AFK เอา สตาร์พาสนะให้ถึงเวล100อย่างเร็วที่สุดนะ ผมใช้เวลาแค่ประมาณ 6 วันนะ 6-7 วัน เวลตัน100เลยนะ นี่ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผมไป AFK เอาตัวอะไรนะ ตัว up EXP มานะ มันก็เลยไปเป็น120 กว่าๆนะ เนี่ย ก็ตอน AFK เนี่ยเราก็จะได้ตัว up EXP พวกนี้มาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำในคอมก่อนดีกว่านะ ผมจะบอกวิธีการทั้งในคอมและในมือถือนะ มา โดยโปรแกรมแรก ไม่ใช่ดิ โดยโปรแกรมที่ผมแนะนำก็คือจะเป็น LD Player นะตัวนี้ ก็ LD Player เนี่ยผมใช้ไม่ได้ใช้ AFK กลางคืนนะ ส่วนมากจะเป็นกลางวัน เพราะว่าถ้าเกิดเปิดทั้งคืนทั้งวันก็มันก็จะเปลืองไฟหน่อยนะ มันก็จะค่าไฟขึ้นนะ มาใน LD Player นะ โปรแกรมที่ผมใช้คลิกอัตโนมัติก็คือนี่เลยอะ clicker อัตโนมัติ จริงๆ LD Player เนี่ยมันมี macro ของมันอยู่แล้วนะ นี่เป็น macro ของมัน แต่ผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการซื้อไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวไหนนะเนี่ยจะเป็นโปรแกรมนี้ clicker อัตโนมัติเนี่ยนะ โปรแกรมนี้เลย โอเค ไอโปรแกรมนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะ ก็จะไม่มีโฆษณา แล้วก็จะไม่หลุดด้วย นี่ มันต้องซื้อนะทุกคน มันแค่60กว่าบาทเองนะ มันไม่แพงมาก โอเคมาเริ่มเลย อย่างแรกเนี่ย เราเข้ามาที่โปรแกรม clicker อัตโนมัติใช่ไหม ในส่วนตรงนี้เนี่ย ผมจะแนะนำให้เป็นตั้งค่าไว้ประมาณ 300 มิลลิวินาทีถึง 500 มิลลิวินาทีนะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 300-400 นะ ประมาณนี้ก็สร้างประมาณนี้เลยให้เหมือนกันนะ อันนี้ 300 นี่ก็ 300 ปิดไป หน่วงเวลาสิ้นสุดอันนี้ก็ 300 ถึง 500 นะ อันไหนก็ได้ ก็ปิดไปก่อน ช่วงเวลาคลิกอันนี้ก็ประมาณสัก 3 วิ ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็จัดการก็ตั้งค่าก็เนี่ยเพิ่มไป แล้วก็พิมพ์ไปแล้วก็สร้างไว้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค พอเข้าหน้าเกมมาใช่ไหมทุกคนก็ อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือตัวตีไก่ตัวไหนก็ได้นะ แต่ผมแนะนำก็คือเป็นเจนอสตัวนี้นะ อุปกรณ์มาก่อน ไม่ได้เต็ม เดี๋ยวเพิ่ง แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมก็ใส่ไปเท่ๆงั้นแหละ ตัวที่ผมแนะนำเลยคือเจนอนนะทุกคน ซึ่งผมว่าทุกคนต้องมีนะตัวนี้ ใช้ AFK ง่ายดีนะ โหมดอินเนี่ยจะฟาร์มได้ดีที่สุดนะสำหรับ ไอสตาร์พาร์ทโอเคเข้าไปละอันแรกก็นี่นะ เป็นปกติอันล่างสุดด่านน่องไก่นะเมื่อเข้ามาในด่านนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ต้องขยับอะไรทุกคน ยังไม่ต้องขยับเลย เดี๋ยวรอให้มันขึ้นมาก่อนนะ นี่นะ ไม่ต้องขยับตัวนะครับผม ก็ add มาเลยอะ5ปุ่ม โอเค นี่อันแรกก็เอาไว้ตรงนี้ เราคลิกว่าให้เป็นตรงนี้เป็น1อะนะ อันแรกไว้ตรงนี้นะปุ่ม1ไว้ตรงนี้ ปุ่มที่2เอาไว้ตรงนี้เลยเจนอส แล้วก็ปุ่มที่3นะเอาไว้ประมาณตรงนี้ โอเค แล้วเราก็คลิกตรงเจนอสทีหนึ่งนะ แล้วก็นี่เอาไว้ตรงเลข4ไว้ตรงนี้ ส่วนเลข5เอาไว้ใต้นี้ โอเค ประมาณนี้ เนี่ยเมื่อกด มันจะวางตัวให้เองนะคอยดู โอเค เรียบร้อย อย่างนี้เนี่ย ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ บันทึกดีกว่า ก็นี่เลย นี่นะ กดไปที่บันทึก เราพิมพ์ไปว่า เราจะบันทึกว่าชื่ออะไรก็ได้นะ ผมจะบันทึกไว้ชื่อมั่วๆแล้วกันอันนี้ โอเค บันทึกไป สมมติเราเข้ามาใหม่ใช่ไหม เรายังไม่มีปุ่มอะไรเลย แล้วก็มากดที่ต้องตั้งค่าตรงนี้นะ แล้วก็ มาที่โหลดตรงนี้ เนี่ย แล้วก็มาตรงที่เราตั้งไว้เนี่ย แล้วก็โหลดปุ๊บ เห็นไหม โดยปุ่มตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เองเลย แล้วก็ทำทีเดียวจบ เราเนี่ยสามารถ AFK ได้หลายๆ ID นะ ถ้าทุกคนมีหลาย ID ก็เนี่ยเปิด LD Player มา แล้วก็สร้างโคลนหน้าจอใหม่มานะ แล้วก็ใช้อีเมลเดิมนะ ที่เราซื้อตัวของ Auto Click ไว้นะ Auto Click เนี่ยผมลองใช้ละ มันใช้ได้หลายจออยู่ ก็ใช้ได้ เหมือนจะไม่จำกัดเลยแหละ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วไง เราใช้อีเมลเดียวกัน มันก็เลยได้หลายจอหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจากนี้ก็รอถึง wave ที่10ก่อน เพราะว่า ถ้าถึง wave ที่10ได้เนี่ย มันจะ ไอ้ Star Pass มันจะขึ้นนะ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้มันอาจจะไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวรอกันนะ โอเค พอมาใน wave ที่10เนี่ย มันจะมีตัวนี้หลุดออกมานะ เห็นไหม ตัว G-Not ของเราเนี่ยจะไม่ตีนะ เพราะว่าเราไม่ได้กดอัปเกรดไว้ ก็มันจะจบประมาณ wave ที่11หรือไม่ก็12นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวรอให้ไอ้ตัวนี้เข้า อันนั้นไปก่อน ถ้าเราเปิดไอ้ macro ไว้มันก็จะอย่างเงี้ยวางมาเรื่อยๆนะ มันจะทำงานไปเรื่อยๆของมันแหละ เดี๋ยวรอให้ตัวนี้เข้า บ้านแล้วก่อนนะ โอเค จะเข้าบ้านแล้วละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะทำงานต่อเลยหรือเปล่านะ ที่เราวางปุ่ม macro ไว้เมื่อกี้ โอเค จบละ ตอนนี้ ก็เนี่ยได้ตัว XP มาด้วยนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำงานต่อหรือเปล่านะ นี่ฮะ เห็นไหม ตุ่ม replay จะอยู่ข้างล่างพอดีเลย ทีนี้เนี่ยมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะ นู่นแหละจนกว่าเราจะกดหยุดแหละหรือไม่ก็อาจจะมีอะไรมาขัด บางทีนะถ้า AFK กลางคืนเนี่ยมันจะมีไอ้วงล้ออะวงล้อหมุนอะใช่มันจะมีวงล้อหมุนขึ้นมามันจะมาขัดเราทีนั้นแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาตอนไหนไงโอเคเห็นไหม เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเองเลยเดี๋ยวรอดูมันกดแล้วก็มันวางตัวก่อนนะ โอเค กดละทีนี้ก็มันจะกด Extreme มาให้นะ เรียบร้อยนะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้ ส่วนใน คอมก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูในโทรศัพท์ดีกว่า โอเคเรามาในหน้าต่างของมือถือบ้างนะอันนี้จะเป็นมือถือ Android นะครับผมก็ Android เนี่ยจะใช้ง่ายมากเลยสำหรับ iOS เนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าโปรแกรมไหนมันใช้ได้บ้างนะเพราะว่าผมยังไม่เคยลองไงส่วนมากผมจะ AFK ใน Android เท่านั้นนะ ผมก็มี iPad ผมนะแต่ว่า ผมดูแล้วมันผมขี้เกียจจะซื้อโปรแกรมเพิ่มอะเอาง่ายๆ มาดูใน Android ดีกว่า ในตัวของ Android เนี่ยก็ใช้งานเหมือนกันนะครับผมใช้งานเหมือนกับไอ้ LD Player เลยก็คือ นี่นะกดเข้ามา หน้าต่างของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเลยก็คือว่าผมทำการซื้อไปแล้วเหมือนกันนะเพราะว่า Gmail เอ้ยอีเมลที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นอีเมลเดียวกับไอ้โปรแกรม LD Player นะมันก็เลย เชื่อมกันได้เลยนะซื้อครั้งเดียวจบใช้ AFK ได้ทั้งคอมทั้งโทรศัพท์ มาเดี๋ยวมากดโหมดหลายจอส่วน Setting เนี่ยผมเซตเหมือนเดิมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนาะประมาณนี้ โอเค เข้า Roblox มาเข้ามาในของเกม Roblox ละ ก็เหมือนเดิมฮะไปเข้า โหมด in เอาผมจะมาบังคับในอันนี้ เดี๋ยววิ่งไปโหมด in นะ ส่วนมือถือเนี่ยก็แนะนำนะฮะปรับภาพให้มันต่ำที่สุดเลยนะ ต่ำสุดเท่าที่ทำได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเครื่องร้อนนะเพราะเรา AFK ไว้นานมากนะ โอเคประมาณนี้ นี่คือต่ำทุกอย่างละ เดี๋ยวเราไปเข้าโหมด in ก่อนนะ มาดูตรงนี้รอเลยดีกว่า ในตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมจะบันทึกไว้ ผมจะเปิดตัวโหลดให้ดูแล้วกัน โอเคผมเปิดไว้อันเดียวนะ ประมาณนี้ทุกคน ก็ผมได้ทำการวางปุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ ปุ่มก็จะมีประมาณนี้ อาจจะวางแบบว่าคาดเคลื่อนจาก LD Player นิดนึงนะ ปุ่มเลข5เนี่ย ปุ่มเลข5จะมาอยู่ระหว่างกลางตรง ปุ่มกระโดดนะดูดีๆ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5มี5ปุ่มเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมาทำงานดีกว่า เห็นไหม มันจะวางตัวแล้วก็กด Extreme ให้นะ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมา ดูดีกว่าว่าผม AFK ไว้ยังไงนะ ตอนผม AFK เนี่ยแนะนำเลยก็คือโทรศัพท์นะแนะนำเลยคือถอดเคสออก อย่างถอดเคสออกเลยเสียบสายชาร์จแล้วก็ถอดเคสออก เพราะว่าเครื่องมันจะร้อนนะมันก็แบบแล้วแต่เครื่องเนาะเพราะบางเครื่องเนี่ยอาจจะร้อนมากนะแต่เครื่องผมก็อุ่นๆนะ มาเดี๋ยวมาดูตอนผม AFK ดีกว่าผมขอเปิดกล้องนะขอเปิดกล้อง โอเค เดี๋ยวเห็นผมหรือเปล่า พอดีใช้2จอนะมันก็เลยต้อง เหงียนไปข้างๆนิดนึง อ่ะ อันนี้โทรศัพท์ ไม่ต้องใส่เคสนะ นี่ คือไม่ต้องใส่เคสก็ AFK ไว้อย่างนี้แหละ ผมน่าจะมีขาหนีบ มันเป็นขาหนีบกล้องอ่ะเอ้ยมันเป็นขาหนีบไมค์ตัวนี้ คือผมไม่ได้ใช้ไงผมใช้เป็น ไมค์จับขาโต๊ะเอ้ยไมค์จับขอบโต๊ะไม่ใช่ขาโต๊ะ เบอร์อะไรวะเนี่ย ก็ตอนผม AFK นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ผมกลัวมันหล่นไม่ใช่แล้ว ก็ไม่เคยยก นี่ ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ ผมจะหนีบไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เอาพัดลมนะ เป่าให้มันแบบว่า มีลมผ่านตลอดเวลานะนี่ขาเป็นขา ตั้งไว้เลย เดี๋ยวเอาให้ดู แป๊บหนึ่งนะ กลัวจะหล่น <coughs> อ่ะประมาณนี้ น่าจะเห็นกันนะเห็นปะประมาณนี้ เนี่ยดู ตั้งไว้ ให้ลมมันผ่านเอาง่ายๆ เพราะว่าถ้าไม่มีลมผ่านเครื่องโคตรร้อนนะบอกก่อนโลบอกแม่ง เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะโอเควิธีการ AFK ของผมก็ประมาณนี้หรือว่าถ้าใครไม่มีไอ้ตัวนี้เนี่ย ใครมีอันเนี่ยก็ ผมจะเอาอะไรเป็นตัวเทสดีวะ เอาเป็นว่า เนี่ยเอากล่องอะกล่องอย่างนี้ก็ได้ กล่องอย่างเงี้ยสัก2อันอะ เอามาวางไว้ประมาณนี้ อ่ะวางห่างกันประมาณนี้นะ แล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ย มาวาง คือวิธีนี้มันจะถนอมโทรศัพท์เราอย่างมากนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง มันจะมีลมเข้าได้เอาง่ายๆอ่ะ เนี่ยข้างล่างก็จะลอยๆ เห็นไหม ล่างจะลอยๆ อ่ะโอเคประมาณนี้ โอเคฮะก็เป็นไงบ้างวิธี AFK สำหรับ สตาร์พาส อันนี้นะผมบอกเลยว่าถ้า AFK ทุกวันเนี่ย ไม่เกิน1สัปดาห์นะเต็มแน่นอนเนี่ย ใครที่ทำเป็นก็ มันจะ1สัปดาห์เนี่ยแน่นอนนะยังไงก็ตัน100เนี่ย ง่ายๆเลยครับผม สำหรับใครที่รู้ว่า All Star จะรีอีกวันไหนเนี่ย ช่วยบอกผมทีนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะรีวันไหนแล้ว อยากจะซื้อใหม่แย่ละ เพราะว่า โคตรจะคุ้มนะบอกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครที่ AFK แล้วมันได้ผลเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะ โอเค ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย